หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติขึ้นนะคะคลื่นยักษ์ Tsunami ถล่มมหาสมุทรอินเดียนะคะชายฝั่งต่างๆรวมถึงประเทศไทยด้วยก็ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก แล้วก็วันนี้นะคะเกมก็ได้มีเรื่องราวของเครื่องเตือนภัยเกี่ยวกับ
ค่ะ
Tsunami มาฝากกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเครื่องเตือนภัย Tsunami ตัวนี้นะคะ เป็นความแนวความคิดมาจากคนไทยเรานี่เองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าถ้าหากว่าประชาชนนะคะ หรือว่าผู้ที่อยู่ในเขตภัยพิบัติตรงนั้นเนี่ยได้รับทราบข้อมูลก่อนนะคะ
อืม
ว่าจะเกิดภัยพิบัติคลื่นยักษ์ Tsunami เนี่ยก็น่าจะเป็นการลดความสูญเสียได้นะคะ ก็เลยได้มีการคิดค้นตัวเครื่องเตือนภัย
อืม
Tsunami ขึ้น โดยที่มีการผนวกรวมเอาคลื่นระบบ เอฟ เอ็ม นะคะคลื่นวิทยุเอฟ
ค่ะ
เอ็ม มาผนวกรวมกับเครื่องสำรองไฟฟ้าค่ะ มาเป็นเครื่องเตือนภัย Tsunami รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ประเทศไทยเกิดเหตุภัยพิบัติคลื่นยักษ์ Tsunami ขึ้นนะคะ หลายฝ่ายก็ออกมาตื่นตัวในเรื่องนี้กันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าความเสียหายที่ตามมานั้นเนี่ยมีมากมายจนนับไม่ถ้วนทีเดียว ซึ่งสิ่งหนึ่งค่ะที่น่าจะช่วยในการลดความสูญเสียนั้นได้ ก็คือการที่สามารถแจ้งเตือนภัยหรือว่าให้ข้อมูลกับประชาชนที่อยู่ในเขตเสี่ยงภัยนั้นนะคะ และวันนี้ค่ะก็มีผู้ที่คิดค้นระบบที่ว่านี้ขึ้นมา เราจะไปดูกันค่ะว่าระบบนี้เป็นยังไงทำหน้าที่ยังไงบ้าง และมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
ประกาศ ต่อไปนี้เป็นการทดลองการกระจายเสียงสัญญาณเตือนภัย โปรดตรวจสอบเครื่องเตือนภัยของท่านว่าทำงานอยู่ปกติหรือไม่ ขอเชิญรับฟังรายการปกติของทางสถานีต่อไปครับ
การเตือนภัยที่ว่านี้นะคะ เป็นการเตือนภัยผ่านคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะได้นำมาผนวกแล้วก็ทำงานร่วมกับเครื่องสำรองจ่ายไฟฟ้าที่เห็นอยู่นี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ Tsunami เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นดินใต้มหาสมุทรคล้ายกับการเกิดแผ่นดินไหว ซึ่งส่วนใหญ่คลื่นยักษ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นกลางทะเล โดยจะใช้เวลาช่วงหนึ่งในการเดินทาง จากตำแหน่งที่เกิดมาก่อความเสียหายในพื้นที่ชายฝั่ง ซึ่งจะมีความเร็วประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะมีช่วงเวลาตั้งแต่ สามสิบ นาทีถึงหลายชั่วโมง ในการแจ้งเตือนภัยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้น ได้เตรียมตัวก่อนภัยพิบัติจะมาถึง เทคโนโลยีในการตรวจจับคลื่นเหล่านี้เริ่มทำงานได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตรวจวัดปริมาณอุทกวิทยา ทั้งชนิดที่อยู่ใต้น้ำและบนผิวน้ำ ซึ่งจะส่งข้อมูลมายังสถานี และยังมีเครื่องมือตรวจวัดความสั่นสะเทือน ทั้งบนแผ่นดินและในทะเลอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณ Sittichoke คะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการตรวจวัดคลื่นเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่ตรวจวัดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คืออุปกรณ์เหล่านี้ตามตัวอย่างที่ที่เห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีการติดตั้งอยู่แล้วในเท่าที่เห็นนี่ตรงนี้ก็เป็นส่วนของแปซิฟิกเขามีอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะมีการติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยในส่วนของมหาสมุทรอินเดีย
อืม
หรืออาจจะมาถึงอ่าวไทยด้วย
ค่ะ คุณสิทธิโชคบอกเขาว่าหลังจากมีเครื่องมือในการตรวจวัดการสั่นสะเทือน ทั้งบนบกและในทะเลแล้ว สิ่งที่ประเทศไทยควรรีบดำเนินการ คือการจัดตั้งศูนย์กลางที่เป็นสถานีสังเกตการณ์ค่ะ ซึ่งที่นี่จะต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำในการสังเกตการณ์และประเมินสถานการณ์ จากข้อมูลที่ส่งมาจากเครื่องตรวจวัดในพื้นที่ต่างๆ เพื่อวิเคราะห์พื้นที่แจ้งเตือนภัย ก่อนตัดสินใจส่งสัญญาณเตือนภัยไปยังพื้นที่นั้นๆ
หลังจากอุปกรณ์เหล่านี้ถูกติดตั้งแล้วเนี่ยครับ สัญญาณทั้งหมดเนี่ยก็จะมาแสดงอยู่ในห้องติดตามสถานการณ์
ค่ะ
ห้องนี้จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถจะอ่านค่าหรือวิเคราะห์ค่าต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ถ้ามีความเสี่ยงอันเกิดจากแผ่นดินไหวก็ตาม หรือมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ห้องประเมินสถานการณ์เนี่ยจะต้องตกลงใจแล้วก็เช็คดูว่าที่จะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นในบริเวณไหน สมมุติมีความเสี่ยงในระดับที่จะต้องเตือนภัย
ค่ะ
แล้วเนี่ยนะครับ วิธีการก็คือจะต้องส่งข่าวหรือข้อมูลอันนั้นเนี่ยไปถึงประชาชนให้ได้เร็วที่สุด หมายถึงหลังจากตกลงใจแล้วนะครับ
อืม ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดในการส่งข้อมูลแจ้งเตือนประชาชน นั่นคืออุปกรณ์สื่อสาร ซึ่งตอนนี้ในต่างประเทศจะใช้ช่องทางปกติ อย่างวิทยุหรือโทรทัศน์ ซึ่งช่องทางดังกล่าวอาจจะเกิดข้อจำกัดได้ค่ะ เพราะส่วนมากประชาชนไม่ได้เปิดวิทยุหรือโทรทัศน์ไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ว่าวิธีการด้วยวิทยุหรือโทรทัศน์อันเดียวเนี่ยมันจะเดือดร้อนคือคือจะติดขัดก็ตรงที่ว่ากลางคืนนะครับตีสองตีสามจะเกิดเหตุขึ้นเนี่ยผู้คนจะไม่มีโอกาสจะได้รับข่าวฟังข่าวสารนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่คิดขึ้นเนี่ยทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้ว่าประชาชนหรือเจ้าของเนี่ยจะนอนหลับไปแล้วก็ตาม แต่เครื่องนี้เสียบปลั๊กอยู่ตลอดเวลา เพราะมันอย่างที่เรียนแล้วว่าเป็นเครื่องไฟฉุกเฉิน มันก็พร้อมทำงานตลอด เมื่อไหร่มีสัญญาณส่งมาจากสถานีวิทยุก็จะไปสวิตช์หรือไป activate มันให้เกิดสัญญาณดังขึ้น
อีกแนวทางหนึ่งที่ประเทศไทยจะนำมาใช้ในการแจ้งเตือนภัยให้กับประชาชน คือการนำเอาสื่อส่งสัญญาณทางดาวเทียมมาใช้ ซึ่งจะต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศ และมีต้นทุนสูง ดังนั้นจึงเกิดแนวคิดการนำเอาสื่อที่อยู่ใกล้ตัว ซึ่งสามารถกระจายข้อมูลให้ชาวบ้าน ทราบได้ทั่วถึงทั้งประเทศ คือคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม นั่นเองค่ะค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงตรงที่ว่าพอเรามี center แล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่ต้องสิ่งที่สำคัญที่คุณสิทธิโชคต้องการเน้นย้ำก็คือว่าในการกระจายข้อมูลค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะมีหลักการหรือว่ามีแนวคิดยังไงอะคะ
ครับที่ที่เราคิดไว้เนี่ยเราพยายามจะใช้มองจากใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วนะครับ คือมองจากสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หรือแม้แต่
ค่ะ
เอ เอ็ม ในพื้นที่ ซึ่งจากการสำรวจขั้นต้นเนี่ยนะครับ พบว่าอย่างยกตัวอย่างว่าในจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่เนี่ยมีสถานีวิทยุอยู่เฉพาะ เอฟ เอ็ม มีอยู่ถึงมากกว่า สิบ สิบสี่ สถานี
อืม
แล้วก็ประชาชนที่อยู่กระจายอยู่ตามพื้นที่ในจังหวัดหนึ่งจังหวัดใดที่กล่าวมาเนี่ยนะครับ สามารถจะรับวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้อย่างชัดเจน เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะเอา เครื่องรับ เครื่องรับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับใส่เข้าไว้ในไฟฉุกเฉิน
ค่ะ
แล้วก็ให้มัน เป็นตัวสวิตช์คือให้เป็นต่อวงจรให้ไซเรนดังขึ้นมาเพื่อจะเตือนเวลาที่เกิดเหตุ ทันทีที่คลิกเนี่ยสัญญาณจะถูกส่งไปจากส่วนกลางที่ผมได้เรียนแล้วแล้วว่านะครับว่าอาจจะเป็นด้วยเส้นใยลำแสงหรือจะเป็น ดาวเทียมส่งไปจากส่วนกลางไปถึงสถานี เอฟ เอ็ม ในภูมิภาคแล้วสถานี เอฟ เอ็ม ก็จะส่งรหัสออกไปในพื้นที่โดยรอบซึ่งเครื่องรับก็จะ รับสัญญาณรหัสที่ว่านี้แล้วก็จะเกิดเป็นเสียงดัง ลองนะผมจะคลิกให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างตรงจุดนี้นะครับตรงตำแหน่งจุดพังงาทันทีที่ผมคลิกเนี่ย สัญญาณก็จะดัง
สำหรับเครื่องเตือนภัยที่ใช้รับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม ที่คุณ Sittichoke ออกแบบขึ้นมา ก็คือเจ้าเครื่องจ่ายสำรองไฟฟ้าที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ ซึ่งก็เพียงแค่เพิ่มตัวรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม และลำโพงกระจายเสียงเข้าไป ก็จะกลายเป็นเครื่องเตือนภัย Tsunami ขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ อืมคุณ Sittichoke คะ ตัวเตือนภัยเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ๊ะเกมดูดูไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเครื่องสำรองจ่ายไฟฟ้าตามบ้านเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับมันคือมันคือเครื่องเครื่องสำรองไฟตามบ้านใช่เลยครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่จะเห็นมีการดัดแปลงก็คือเราใส่ไซเรนตัวใหญ่นี่เข้าไปตัวหนึ่งครับใช่แล้วก็มีสายอากาศติดตั้งสายอากาศเพราะว่าเราจะใส่เครื่องรับ
อืมตัวนี้ใช่ไหมคะ
เอฟ เอ็ม ใส่ไว้ข้างในเพราะฉะนั้นในนี้จะมีสองส่วนก็คือมีเครื่องรับ เอฟ เอ็ม กับตัวแปรรหัส
อืม
ก็คือเรา ส่งรหัสปนเข้าไปกับการการกระจายเสียง เอฟ เอ็ม ปกติเพราะฉะนั้นเครื่องนี้จะต้องตอบสนองรหัสนั้นได้
ค่ะ
ที่เราจะต้องใส่รหัสนี้เข้าไปก็คือสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือจะให้การทำงานของระบบนี้เป็นไปได้กับอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องป้องกันการผิดพลาดด้วย เพื่อไม่ให้สัญญาณอื่นๆมารบกวนเครื่องนี้เพราะว่าอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่า ถ้ามันอยู่ดีมันดังขึ้นมาเนี่ยมันคงไม่เข้าท่ามันมันคงไม่ไม่ใช่เครื่องเตือนภัย เรื่องความต้องความ เที่ยงตรงตรงนี้เนี่ยหรือความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ต้องทำให้ดีด้วย
เครื่องส่งสัญญาณวิทยุจะทำงานตามเวลาที่กำหนด เป็นประจำทุกวันเวลา สิบโมงเช้า โดยเครื่องรับสัญญาณจะดังเป็นจังหวะสั้นๆ สามครั้ง เพื่อเป็นการตรวจสอบการทำงานของระบบ และเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องรับอยู่ในสภาพปกติค่ะ
เราเราออกแบบให้มีการตรวจสอบได้ทุกวันก็เพราะว่ายกตัวอย่างว่าอุปกรณ์ประเภทเดียวกันคล้ายอย่างนี้นะครับที่นานๆใช้ทีเช่นเครื่องมือดับเพลิงที่อยู่ในบ้านเนี่ยหรือในอาคารทั่วๆไปก็ดีบางครั้งเนี่ยถ้าไม่มีการตรวจสอบผ่านไปเป็นเวลาหลายๆปีเราก็ไม่สามารถแน่ใจได้ว่ามันยังใช้งานได้อยู่เมื่อเวลาที่มีภัยมาถึงเนี่ยมันยังสามารถจะทำงานได้ถูกต้องหรือเปล่าตรงนี้จะไม่ทราบไปว่า ตัวนี้ออกแบบให้ ทุกๆเช้าเวลาสิบโมงเช้า ระบบจะทำอัตโนมัติคือจะส่งสัญญาณตรวจสอบมาจากสถานีส่งต้นทางมาที่เครื่องนี้เครื่องนี้ก็จะดัง เป็นเสียง เป็นจังหวะค่อยๆขึ้นสามครั้งแล้วก็ ผู้ใช้หรือเจ้าของเครื่อง หรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะตรวจสอบได้ว่าเครื่องนี้ยังทำงานอยู่เพราะจะตรวจสอบกันทุกวันนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ดังแบบนี้ตอน สิบโมงเช้านี่แสดงว่า
ครับครับก็คือมีปัญหาแล้ว
มีปัญหาแล้ว
แล้วก็อีกจุดหนึ่งของเครื่องนี้เราคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมกับภูมิภาคก็เพราะว่าช่างร้านทั่วไปตามภูมิภาคก็สามารถจะทำได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับว่าข้างในก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรซับซ้อน ก็มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์อยู่นิดหน่อย ซึ่งซึ่งถ้าเสียก็อาจจะเปลี่ยนได้เพราะว่าต้นทุนก็คงไม่เท่าไหร่ และนอกนั้นก็เป็นเรื่องไฟฟ้าธรรมดาครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นการจำลองลักษณะยังไงคะ เท่าที่เห็นก็เหมือนกับเป็นชายฝั่งทะเล
ครับคือคือคือผมจะให้เห็นครับใช่ให้เห็นว่าสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม สถานีเดียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งส่งออกอากาศอยู่ปัจจุบันนี้ที่ผมเรียนว่ามีเรามีเป็นสิบกว่าสถานีแถวแถวย่านทางทางทางใต้เนี่ย
ค่ะ
สถานีเดียวนี้ก็จะครอบคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างมากครับ สามสี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยครอบคลุมถึงเพราะฉะนั้นสถานีตอนที่ส่งสัญญาณเตือนภัยบ้านแต่ละส่วนทุกๆหลังอาจจะติดหรือหลังหนึ่งติดแล้วก็เผื่อเพื่อนบ้านด้วยใกล้เคียงกันจะใช้เสียงไปเตือนหรือแม้แต่จะต่อลำโพงเพิ่มไปใช้กับเพื่อนบ้านก็สามารถทำได้เพราะว่าหลังจากสถานีออกอากาศแล้วเนี่ยทุกแห่งแม้กระทั่งใครก็ตามที่มีอุปกรณ์นี้ไปติดอยู่ในเรือหรือติดอยู่ตามเกาะนะครับเพราะว่าตัวไฟฉุกเฉินเนี่ยนอกจากจะเสียบปลั๊กใช้ตามบ้านแล้วเนี่ยยังสามารถจะเปลี่ยนไปต่อกับแผงโซลาร์เซลล์หรือหรือตัวแผงรับแสงอาทิตย์ตัวพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็ไปอยู่ตามเกาะก็ไม่ในอยู่ในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าก็สามารถจะทำงานได้โดยต่อกับแผงโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่มีประชาชนไปอาศัยเครื่องนี้ก็สามารถจะครอบคลุมคือคือเอาไปใช้งานได้เสมอตราบใดที่สถานี เอฟ เอ็ม ส่งถึงครับ
หลังจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัยคลื่นยักษ์ Tsunami ผ่านไป คงจะเป็นบทเรียนที่เราทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจและตื่นตัว ในการหาแนวทางป้องกัน เพื่อลดความสูญเสียที่จะตามมาอย่างมากมายมหาศาล ซึ่งเครื่องมือเตือนภัยด้วยระบบคลื่นวิทยุฝีมือคนไทยนี้ คงจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับบุคคลที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนทุกคน ในการนำเอามาประยุกต์ใช้เพื่อเตือนภัยเพราะถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ถูกปรับปรุงและประดิษฐ์ขึ้นมาในประเทศ ราคาย่อมเยา และยังเตือนภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพทั่วถึงอีกด้วยค่ะ
เรียกได้ว่านอกจากเตือนภัยแล้วนะคะก็ยังสามารถจะช่วยลดความสูญเสียที่การเกิดจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งทางคุณ Sittichoke นะคะ ก็ฝากบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องมือเตือนภัย Tsunami เนี่ยนะคะ ทางรัฐบาลก็ได้มีการเตรียมอุปกรณ์ไว้อยู่แล้ว แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็อาจจะมีราคาสูงสักนิดนึง ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยอาจจะมาช่วยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะว่าเราสามารถที่จะผลิตขึ้นเองในประเทศนะคะ
อืม
แล้วก็ประชาชนนะคะว่าเกิดขัดข้องเสียหายอะไรได้ก็สามารถที่จะซ่อมได้ด้วยนะคะ
อืมค่ะต้นทุนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่นำมาในที่นำมาจากในประเทศเราแล้วก็นำมาใช้แล้วก็มีการสร้างขึ้นมาเนี่ยแน่นอนนะคะว่าต้นทุนต้องถูกกว่าต่างประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างหนึ่งก็เป็นภูมิปัญญาไทย
ค่ะ